มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการเก็บเห็ดจั่งใดคือได้โดน ต้มเห็ดไว้ ถนอมเห็ดไว้ ไว้ท่ากินโดนโดนได้จ้ะ มื้อนี้ข้อยล้างเห็ดไปประมาณสามสี่น้ำแล้ว ทั้งแช่น้ำเกลือทั้งหยัง แล้วก็มาแช่น้ำส้มสายชูเด้อจ้ะ เพื่อจะฆ่าเชื้อ แล้วก็เฮ็ดให้เห็ดอยู่ทนอยู่นาน แล้วก็กรอบ บ่เหนียวจ้ะ ต้มน้ำร้อนให้มันเดือด ใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อน ช้อนโต๊ะ เราก็มาเท อั่น เห็ดที่เราแช่น้ำส้มสายชูไว้นะ เอามาใส่กระชอนไว้ให้มันสะเด็ดน้ำ เอาไว้ให้มันสะเด็ดน้ำพอส่ำหนึ่งหม้อก็เดือดแล้ว พอหม้อเดือดเราก็เอาเห็ดเผาะน่ะมาต้ม มาเทลงใส่หม้อเนาะ เทลงใส่หม้อ ค้างไว้ให้มันเดือด พอมันเดือดก็สิมาชอนพวกฟองพวกหยังออกซี้นะ ฟองที่มันเกิดขึ้นอยู่ในนี้ล่ะ เราก็ชอนออก ชอนออก ให้มันเหลือแต่เห็ดนี่ล่ะ ต้มไว้ประมาณสิบห้านาที ต้มให้มันเดือดจนเห็ดมันสุกแล้วล่ะจ้ะ ลางหน่วยเพิ่นก็แตกเปาะแปะเปาะแปะอยู่ เพราะว่าเราต้มแล้วมันก็อันนี้นะ มันแตก เราก็ชอนฟองออกไปเรื่อยเรื่อย นี่ขาวจั๊วะเลย อ่อนนุ่มเลยพี่น้อง อ่อนอ่อน พอต้มแล้วแล้วเราก็สิเอาไปล้าง เท เทใส่กระชอนแล้วก็สิล้างให้มัน เอาน้ำเย็นเทใส่อีก ล้างให้มัน จนมันสะอาดพู้นล่ะ ล้างไปเรื่อยเรื่อย ซาวสองสามน้ำพู้นล่ะ บัดทีเราก็สิเอาไปเทใส่ อั่น กับน้ำแข็งไว้เดะ เนี่ยน้ำแข็งที่เราอันนี้ไว้ เอาไปเทใส่กับน้ำแข็ง ก็สิหลายขั้นตอนอยู่จ้ะ แต่ว่ามันเก็บไว้โดน แล้วก็กินอ่อนนะ แบบว่าเห็ดเผาะบ่แข็งบ่หยังเลย แช่น้ำแข็งไว้จักคราวหนึ่ง เราก็สิมาเทออก เทออกจากน้ำแข็ง ทิ้งไว้มันสะเด็ดน้ำเลยจ้ะ เอาไว้มันสะเด็ดน้ำ เอาไว้ให้น้ำไอ้นั่นมันหยดออกจนหมด ให้มันสะเด็ดน้ำ ขั้นตอนนี้เราบ่ต้องไปใส่หยังอีกแล้วล่ะ เพราะว่าเราแช่น้ำแข็งแล้วเราก็พอ มีแต่เราสิเอามาแพ็กล่ะบัดทีนี้ จะมาแพ็กใส่ถุง แพ็กใส่ถุงไว้แต่พอกินจ้ะ เพราะเรา พอที่เราสิแกงอะนะ เอาใส่ถุงไว้ สามารถกินแกงกินอิ่ม แต่ว่าสิเอาไปแกงเมี่ยงหยังก็เอาไปแกงอะ เนี่ยเราก็รัด รัดให้มันชิดชิดแหน่จ้ะ บ่ต้องให้มันพองมันหยัง ให้มันแน่นแน่น เราบ่ได้ซีลดอก บ่มีแนวซีล ตักใส่ถุงไว้ก็ส่ำว่าได้เฮ็ดสองแกงหั้นล่ะวะ คันแกงใส่หน่อไม้ก็ได้สองแกงสองเทื่อ คันเอาไปแกงแต่ อั่น เห็ดเผาะซื่อซื่อก็ได้กินอยู่ถ้วยเดียวแกงถ้วยหนึ่งหั้นน่ะ ส่ำนั้น แต่เขาก็สิเก็บไว้จั่งซี้นะ วิธีการถนอมอาหารเห็ดเผาะเก็บไว้ได้นาน ไม่แข็งกินแล้วนุ่ม